แต่ผมจะแจ้งก่อนนี่วันหยุดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเห็นที่หน้าอกไหม
ธี่หยดสอง
ที่หยดสอง เอ่อเมื่อวานนี้เก้าวันของการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ปรากฏว่าธี่หยดสองสร้างปรากฏการณ์ นี่ตั้งแต่เข้าทุบแล้วทุบอีกทุบต่อเนื่อง
จะรัก
ทุบสถิติ
ย่องให้เกียรติอย่าง
เก้าวันห้าร้อยล้านบาทครับทุกผู้ชม
ทุบสถิติภาคที่แล้วด้วยนะคะเข้าฉายเพียงเก้าวันรายได้ทั่วประเทศทะลุห้าร้อยล้านบาท
ทุบทุกสถิติเลย
ค่ะ
ครึ่งวันแรกไม่เคยมีหนังเรื่องไหนทำได้สามสิบล้าน วันแรกแปดสิบล้าน แล้วก็ร้อยล้านเร็วที่สุดในสามสิบสองชั่วโมง และขึ้นแท่นหนังไทยอันดับหนึ่งรายได้ปีนี้สามร้อยห้าสิบล้านในห้าวัน
แล้วก็ทะลุสี่ร้อยล้านบาทในหกวันและล่าสุดก็คือทุบสถิติภาคที่แล้วกับรายได้ทั่วประเทศเก้าวันห้าร้อยล้านบาทเนี่ยค่ะ
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
นี่คือปรากฏการณ์และผมบอกให้ท่านผู้ชม เออฟังดูหลายท่านที่รู้มา ปากต่อปาก สนุกจริงๆ
ค่ะ
สิบโมงยี่สิบเก้านาทีเดี๋ยวกลับมาเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว